เจริญพร ท่านคณบดีคณาจารย์ นิสิตนักศึกษาทุกๆท่าน ตามกำหนดการเดิมเนี่ยเรา จะพบกันตอน เก้าโมง นี่ก็เข้ามาสิบโมงละ เดี๋ยวพระอาจารย์จะทดเวลาเจ็บให้โน่นเลยถึงเที่ยงเลย ทีนี้ช่วงแรกเนี่ยวันนี้ดูหัวข้อแล้วเป็นเรื่องของการฝึกสติใช่ไหม ไหนใครขาดสติป้อมป้อมเป๋อเป๋อยกมือสิ <laughs> นั่งฟังพระแล้วยิ้มน้ำลายไหล <laughs> มีหรือเปล่า พระพูดจริงก็หัวเราะพระพูดเล่นก็หัวเราะ <laughs> ขาดสติอย่างนั้น ต้องฝึก ทีนี้ทุกๆครั้งถ้าเรานิ่งวันละนิดวันละหน่อยเนี่ย เราจะดีขึ้นทุกวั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 น คนที่นิ่งได้มีสติได้เนี่ยมันรถที่มันเริ่มลดความเร็วลง เราจะเห็นทิวทัศน์ข้างทางชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น ความผิดพลาดก็จะน้อยลง เมื่อวานสองวันมานี้พระอาจารย์ได้ติดตามข่าวชิ้นหนึ่งแล้วก็ อ่านแล้วก็สลดใจ เพราะผู้หญิงคนนี้ตอนนี้มีมีทรัพย์สินอยู่ประมาณ ห้าพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะ ผู้หญิงคนนี้ขายเสียงเพลง ขายความสามารถ สุดยอด pop star ของโลกบริตนีย์ สเปียร์ส มีโอกาสที่จะยิ่งใหญ่ไม่น้อยไปกว่าไมเคิลแจ็กสันนะ แต่ตอนนี้หลุดจากบัลลังก์ pop star เรียบร้อยแล้ว เมาหัวราน้ำนะ เที่ยวทุกคืนเลย เป็น party girl ไปละ ล่าสุดเพิ่งเข้าไปรับการบำบัด เนื่องจากเธอติดสุราเรื้อรัง ไม่มีเวลา ร้องเพลง ไม่มีเวลาเลี้ยงลูก อายุแค่ยี่สิบต้นๆเท่านั้นเองมีลูกสองคน สามีก็คือ อดีตแดนเซอร์ ที่เต้นให้กับเธอนั่นเอง มีลูกสองคน ฟ้องหย่าเรียบร้อยแล้ว เงิน ห้าพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้ไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ เข้าไปรับการบำบัดโรคสุราเรื้อรังเข้าไปได้วันเดียว กระเด้งกลับออกมาเลยมันร้อน ถ้าเจอพระจะร้อนขนาดไหนคิดดูสิ จากผู้หญิงซึ่ง เคยมีศักดิ์ศรีเหมือนกับเป็น role model ของอเมริกันชนนะ ทหารอเมริกันเขาไปรบในคูเวตในสงครามเวียดนามนะ ในวันหยุดถ่ายทอดคอนเสิร์ตบริตนีย์สเปียร์ ให้ทหารดู ขวัญใจของคนอเมริกันทั่วโลก เป็นแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นไทยวัยรุ่นทั่วโลกเยอะแยะมากมายนะ แต่เชื่อไหม กลับออกมาจากสถานบำบัด ตรงไปที่ร้านตัดผม หยิบปัตตาเลี่ยนมาโกนผม เป็นอีโลนซ่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะออกจากร้านตัดผม ตรงเข้าไปร้านสัก ไปขอสัก ไม่รู้ว่าสักรูปอะไร ตอนนี้เรตติ้งตก ชนิดที่กูไม่กลับ นี่ยังไม่พอนะ มีภาพเฉาโฉเผยแพร่ไปทั่วโลก ใครที่เล่นอินเทอร์เน็ต ก็จะเห็นแต่พระอาจารย์ไม่เห็นนะ บริตนีย์สเปียร์ ไม่สวม underwear นะ เปิดวอให้คนทั่วโลกชม ผู้ชายทั่วโลกในหัวใจวายไปตามๆกัน เคยชื่นชม ชื่นชมว่าทำไมเก่งเหลือเกินอายุแค่นั้นน่ะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงตกไม่มีชิ้นดีเลย ถามว่าทำไมผู้หญิงซึ่งเคยรุ่งโรจน์เหมือนกับรุ้งตะวันนะ เคยเห็นรุ้งตะวันไหม รุ้งก็คือสายรุ้งนั่นเองแต่พระอาจารย์เป็นนักเขียนจะเรียกว่าสายรุ้งเฉยมากต้องบอกรุ้งตะวัน วิเศษไหม โอ้โหเคยเห็นไหม นั่งรถผ่านพระนครศรีอยุธยาทุ่งข้าวเขียวขจี สิบโมงรุ้งตะวันพาดผ่าน โอ้โหบรรเจิด เห็นไหมนี่ภาษานักเขียนนะลูก <laughs> แล้วผู้หญิงซึ่งเคยรุ่งโรจน์ดังรุ้งตะวัน ตอนนี้เป็นอะไร เนี่ยชีวิตที่ขาดสติ เป็นชีวิตที่ไม่มีหลักประกันอะไรเลย ขึ้นสูงสุด อาจจะตกภายในชั่วคืนก็ได้ เราทุกคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่เรียกกันว่ากำลังจะเป็นรุ้งตะวัน กำลังจะรุ่งโรจน์นะ ดูหน้าสิคนกำลังจะรุ่งโรจน์นะเห็นไหมไม่ว่าจะกรามใหญ่กรามเล็กนะ มันรุ่งเหมือนกันหมดนะ แต่ถ้าขาดสติตัวเดียวเนี่ยถ้าเธอสตาร์ทโดยขาดสตินะ จบชีวิตไหม ดับอนาถเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องฝึกสติกันทุกคน คนที่บอกว่าไม่มีเวลาฝึกสติ คนนั้นคือปฏิเสธโอกาสที่จะขัดเกลาตัวเองนะ มีคุณโยมคนหนึ่งไปหาพระป่าบอกว่า หลวงพ่อ โยมไม่มีเวลาฝึกสติเลย วันวันทำแต่งาน หลวงพ่อบอกว่าโยมมีเวลาหายใจไหม โยมก็บอกว่ามีเจ้าค่ะ นั่นแหละถ้ามีเวลาหายใจก็ต้องมีเวลาสำหรับภาวนา เพราะการฝึกสติ ก็คือการฝึกหายใจให้เป็นเท่านั้นเอง เห็นไหม หลวงพ่อชาฝึกหายใจให้เป็นจบปสองครึ่ง เดินเข้าป่าไปยี่สิบกว่าปี กลับออกมาสอนเรื่องสติ ฝรั่งทั่วโลกบินมาเป็นลูกศิษย์นะ มีอยู่วันหนึ่งฝรั่งคนหนึ่ง ขึ้นไปนวดหลวงพ่อชาที่กุฏิ ในระหว่างที่นวดฝรั่งคนนั้นก็ภูมิใจ ภูมิใจว่าโอ้โหพระฝรั่งเป็นร้อยไม่มีใครได้รับเกียรติเท่าฉันเลย ได้ถวายการนวดครูบาอาจารย์ นวดไปนวดไปนวดไปก็ยิ้มพริ้มเพรานะ ด้วยความภูมิอกภูมิใจในขณะที่กำลังยิ้มหลับตานะ จู่ๆหลวงพ่อชาก็ยกเท้าถีบที่ยอดอกนะล้มโครมเลยนะตกลงมา ร้องไห้คลานไปหาอาจารย์เลยหลวงพ่อ ไม่หลวงพ่อถีบผม หลวงพ่อชาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เวลาจะสอนมันต้องใช้ภาษาธรรม ภาษาธรรมก็คือต้องถีบฝรั่ง ทำไมถีบ ถีบเรียกสติ เห็นไหม บางครั้งมนุษย์มันต้องถูกถีบบ้าง <laughs> จำไว้นะลูกแต่ดูหน้าดูตาคนที่เราจะถีบหน่อยนะ <laughs> ไม่ใช่ทานข้าวโต๊ะนี้เพื่อนทานอยู่โต๊ะนั้นตรงเข้าไปถีบโครมเลย เดี๋ยวเราจะถูกถีบกลับนะ เพราะฉะนั้นฝรั่งเนี่ยเขาไม่รู้ภาษาไทย เขาอยากจะเรียนการฝึกสติมากก็หาวิธีที่จะฝึก เราเนี่ยอยู่ในเมืองไทยใช่ไหม พระเยอะไหมลูก เยอะแยะแต่เคยไปหาพระแล้วขอฝึกสติไหม ไปหาพระหลวงพ่อครับขอจตุคามสักรุ่นหนึ่ง จตุคามรามเทพเห็นไหม เนี่ย พวกเราเข้าหาพระเราไม่เอาของดีหรอกใช่ไหม เราไปเอาอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเป็นกากเดนของพุทธศาสนา รักษาตัวกลัวตาย อย่าไว้ใจคน จะจนใจเอง เขาบอกว่าอยู่คนเดียวระวังความคิด อยู่กับมิตรระวังวาจา แล้วอยู่กับ อยู่กับใคร คนแปลกหน้า อยู่กับคนแปลกหน้า ระวังทั้งเนื้อทั้งตัว เพราะคนแปลกหน้า มีแบรนด์ติดหน้าผากไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดี มีสัญลักษณ์บอกไหมว่าเขาเป็นคนชั่ว คนดีคนชั่วดูจากหน้าตาออกไหม เพราะฉะนั้นเพื่อนเราเนี่ยหน้าตาชั่วๆมีไหม แต่เขามีสิทธิ์เป็นคนดีไหม เห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณค่าของคนดูจากหน้าตาได้ไหม ไม่ได้ดูจากที่ไหนจึงได้ ใจ อยากรู้ใจคนทำยังไง ควักหัวใจ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า จำให้ดีนะ อยากรู้จักคนมีปัญญา ต้องสนทนา อยากรู้จักคนมีศีล ต้องไปอยู่ร่วมกับเขา ทำไมต้องไปอยู่ร่วม คืนแรกที่เราไปนอนบ้านเพื่อนก่อนเราจะไปเราโทรไปบอกใช่ไหม รีบจัดเข้าจัดของเอาไปกองไว้ห้องเก็บของ พอเราไปถึงวันแรกโอ้โหจัดห้องเหมือนผู้หญิงเลย ก็เราก็เป็นคนอย่างเงี้ย <laughs> พอเข้าวันที่สามเท่านั้นเอง สันดานเดิมเริ่มโผล่ แล้วเพื่อนถามว่า ทำไมเองไม่ซักเสื้อผ้าก็เราก็เป็นคนอย่างเงี้ย เหมือนเดิม เห็นไหม นี่คือชีวิตจริงๆอ่ะ อยู่อยากรู้ว่าคนมีศีลนั้นต้องเลยสามวันนะ แล้วเราจะเห็นจริงนะ บางทีน้ำมันไม่อาบเลย ใช่ไหมซักแห้งทุกวัน แต่เวลาไปจีบสาวเนี่ยเป็นยังไงแต่งตัวเข้าห้องน้ำหนึ่งชั่วโมง ออกมาแต่งหน้าแต่งตาหนึ่งชั่วโมง เห็นไหม แต่พอกลับเข้าบ้าน วันที่ไปจีบสาวเนี่ยแต่งตัวเนี่ย เสื้อผ้าเนียบทุกอย่างแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ผู้ชายกางเกงขาก๊วยเสื้อไม่สวม ผมยังกระรังนกเลย ดูสิ หลับตีหนึ่งตีสองตื่นตั้งเที่ยงวัน แต่พอจะไปจีบสาวนี่บอกว่า ไลฟ์สไตล์นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งชอบทะเล ชอบหนังเกาหลี รักเด็ก วันหยุดพี่ไปทำสังฆทาน สาวเจ้าก็เคลิ้ม มันเชื่อได้ที่ไหน เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าขาดสตินะ อันตรายไหม อยากรู้ว่าคนมีศีลก็คือมีวิถีชีวิตเป็นยังไงต้องอยู่ด้วยและอยู่นานๆอยากรู้คนว่ามีกำลังใจดีไหมให้ดูตอนวิกฤต อยากเห็นใจเพื่อน ดูตอนที่เราไปขอยืมตังค์ บางคนก็มีศิลปะในการยืมตังค์เพื่อนนะ เฮ้ยเพื่อนแกได้ยินหรือเปล่าพระอาจารย์สอนว่าไง คนเราต้องเป็นผู้ให้ใช่ไหม พอเพื่อนบอกใช่มนุษย์มันต้องให้ ในหลวงบอกว่าสังคมไทยอยู่กันได้เพราะเราเป็นผู้ให้ เห็นไหม ในหลวงยังพูดพระอาจารย์ก็พูดเพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันไม่มีเงินว่ะ พอเจออย่างนี้ปุ๊บเสร็จทุกที นี่แหละเพราะฉะนั้นยังเห็นใจเพื่อนให้ดูตอนไหนตอนที่เราตกระกำลำบาก แต่ทั้งหมดนี้มีข้อแม้ว่าต้องใช้เวลานานๆ ถ้าสั้นๆเป็นช่วงก่อนโปรโมชั่นเขาจะหลอกเรา บางทีไม่ได้หลอกแค่คำพูดนะลูกขนตามันยังเขียนเอง ใช่ไหมบางทีขนตามันตกอย่างเงี้ยมันเขียน ขึ้นเลย ยังเกิดนางเอกนิ้ว เห็นไหม บางทีจมูกตอนอยู่ที่บ้านนอกแบนยังกับอะไรดี ใช่ไหม เคยเห็นเขาทำกะปิไหมลูก เขากะปิเป็นก้อนๆเขาจะเอาเท้าทืบลงไปแบนๆจมูกบางคนแบนยิ่งกว่านั้น พอมีแฟนปุ๊บไปทำจมูกโอ้แหลมปิ๊บเลย พอสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์หอมกันไปหอมกันมาจมูกหลุด เนี่ย จะเห็นคุณค่าของคนมันต้องดูลึกๆดูตื้นๆไม่มีทางเธอจะถูกหลอก เพราะฉะนั้นธรรมะข้อเดียวที่จะทำให้เราไม่ถูกหลอกคือสสติสติตัวเดียว มีสติตัวเดียวเอาชีวิตรอด พระอาจารย์จะให้ดูอีกรูปแบบหนึ่งของคนที่ขาดสติ นั่นก็คือความรัก ในห้องนี้มีใครไม่มีความรักบ้างไหม สิบสี่กุมภาได้ดอกไม้ไหมลูก ไม่ได้เลยเหรอ ลูกศิษย์พระอาจารย์วันวาเลนไทน์ได้ตุ๊กตาตัวขนาดเนี้ย เป็นหมีควาย เป็นผู้หญิง ทำงานพริตตี้ เธอบอกว่าให้มาได้ยังไงหนูอายเขาทั้งออฟฟิศเลยอะ พระอาจารย์ก็ทำไมหนูไม่ดีใจ พระอาจารย์คนที่ให้อะเขาเป็นทอม หนูไม่ได้มีรสนิยมชอบสาวหล่อสักหน่อย พระอาจารย์ช่วยรับตุ๊กตาหมีไว้แทนหนูได้ไหม จะเอามาไว้ทำไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้นความรัก ถ้าขาดสติตรงนั้นคือ หน้าผาแห่ง ความตาย แต่ถ้ามีสตินะ ความรักคือจุดตั้งต้นของชีวิตที่รุ่งโรจน์ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เคยได้ยินชื่อนี้ไหม อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเคยหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งตอนเรียนมหาวิทยาลัย และผู้หญิงคนนี้เก่งฟิสิกส์มากๆนั่นเป็นเหตุผลเดียวที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์หลงรักเธอ ด้วยความที่เก่งฟิสิกส์ทั้งคู่เนี่ยวันหนึ่งไปฟังเพลงของบีโธเฟน ไอน์สไตน์ถามว่า ถ้าให้น้องนิยาม ดนตรีคลาสสิกของบีโธเฟนน้องจะนิยามว่าอะไร แฟนสาวซึ่งเก่งฟิสิกส์มากๆพี่ เพลงคลาสสิกของบีโธเฟนก็คือ การสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงมากระทบประสาทหู ไอน์สไตน์แก้วน้ำหลุดจากมือ หาความโรแมนติกไม่เจอเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้น แต่สองคนนี้เขามีความรักนะแล้ว เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน พระอาจารย์เรียกว่าเป็นกิ๊กทางจิตวิญญาณ เป็นกิ๊กทางวิชาการที่เรียกว่า academic กิ๊ก เคยได้ยินไหมเป็นกิ๊กที่ช่วยกันทำการบ้าน ยิ่งรักและยิ่งดีสุดท้ายอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้รับรางวัลโนเบล เพราะเขา ค้นพบทฤษฎีปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก เงินก้อนนั้นที่เขาได้มา เขามอบให้ผู้หญิงที่เขารัก เพราะเธอเป็นแรงบันดาลใจให้ฉัน เพราะฉะนั้นความรักที่ถูกต้องนะ ถ้ามาคู่กับสติความรักจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เราสู้ชีวิต แต่ความรักที่ขาดสติจะนำไปสู่การขาดผึงและถูกขึงเพลิด เห็นไหม เพราะฉะนั้นสติสำคัญทุกๆเรื่อง ชีวิตที่สูงค่าของผู้ชายคนหนึ่ง แต่มาตายอย่างน่าอนาถเพราะอะไร เขาขาดสติและมีความเชื่อผิดๆไงว่าความเป็นลูกผู้ชาย วัดกันที่มีด ปืน ความเด็ดขาด พวกที่ชอบวัดกันที่มีดนะ มักจะตายคามีดนะ เคยเห็นไหมคนตายคามีดอ่ะ พระอาจารย์เคยเห็นกับตาเลย มีครั้งหนึ่งไปต่างจังหวัดในงานสงกรานต์ ในระหว่างที่มีงาน หนุ่มสองกลุ่มนะชกกัน กำลังตะลุมบอลกันอยู่ดีๆไม่รู้ผู้ชายคนหนึ่ง ไปหยิบมีดมาจากไหนนะคือวิ่งเข้าไปหายไปในรถปิกอัพของตัวเอง แล้วอุ้มเอาถุงออกมา ถุงสีดำเลยนะลูก พอมาถึงกลางวงปุ๊บรูดซิปเทถุงสีดำลงในนั้นเต็มไปด้วยมีดอ่ะ ถือมีดขาวว่าวิ่งเข้าไปกลางวง ฟันหลังคนที่กำลังซัดกันนัวนะโชะนะเลือดพุ่งเหมือนท่อน้ำแตกเลย เห็นชัดเจนที่สุดเลย นั่นคือพวกที่เชื่อว่าชีวิตลูกผู้ชายวัดกันที่มีดนะ ตายด้วยมีด คนมันเมาเหล้ามันก็สปาร์ฟันขาดสะพายเล่งเลย เห็นไหมเนี่ยพวกที่คิดว่าลูกผู้ชายวัดกันที่มีดอ่ะ บางกลุ่มก็วัดกันที่ปืน พวกชอบวัดกันที่ปืน กลางคืนลูกและภรรยานอนหลับอยู่เอาปืนออกมาเช็ด เช็ดไปเช็ดมาเอามาส่องมาลั่นไกแชะแชะ โยนทิ้งลงบนเตียงแล้วไปเข้าห้องน้ำปืนลั่นทะลุพุงลูกสาว ผู้เป็นพ่อกราบขอโทษลูก พ่อไม่ได้ตั้งใจนะลูก แต่แม่ถามว่า คุณไม่ได้ตั้งใจแล้วลูกตายหรือเปล่า ตายสิ เห็นไหม เนี่ยพวกนักเลงทั้งหลายนี่คือเหตุการณ์จริงทั้งนั้นนะ วัดกันที่มีดวัดกันที่ปืน ความเด็ดขาดวัดกันที่ความแรงและเร็ว ผู้หญิงก็เหลือเกินนะผู้ชายดีๆไม่ชอบ ถ้าคบผู้ชายดีๆไปสักพักนะพี่หนูขอเลิก ทำไมอ่ะ พี่แย่ตรงไหนพี่มันดีเกินไป ไม่อยากจะฟังเลยผู้ชายเรา เราดีๆเรารักษาศีลห้าวันพระสัมปทานศีลแปด คบกันไปสักพักขอพี่เป็นพี่ชายหนูได้ไหม ทำไมล่ะน้อง หนูชอบผู้ชายที่มันเร้าใจกว่านี้ เนี่ย แล้วผู้ชายนี่เร้าใจเป็นยังไง ตายไหม ตาย แล้วสมน้ำหน้าไหม สมไม่ได้เพราะมันเป็นแฟนเรา เนี่ยความรักที่ขาดสติ นำพาชีวิตไปสู่อะไร สังเกตไหมว่าตอนที่แข่งรถคนเยอะหรือเปล่า ตอนที่แข่งเยอะแยะไปหมดเลย คนนั้นก็เชียร์คนนี้ก็เชียร์ แล้วพอตอนประสบอุบัติเหตุคนเชียร์ไปไหน ตัวใครตัวมัน แล้วเหลือใครอยู่กับเขา แฟน น้องคนนี้ก็อยู่ตอนที่กล้องถ่ายเท่านั้นแหละ พอกล้องไม่อยู่เขาก็ไม่อยากออกทีวีแล้ว เห็นไหม ดังนั้นเวลาเรามีความรัก น้องผู้หญิงต้องถามผู้ชายพี่ เห็นคุณค่าของหนูเท่ากับอะไร ถ้าผู้ชายบอกว่าเธอเหรอ ก็แค่อะไรสักอย่างหนึ่งถ้าพี่แข่งมอเตอร์ไซค์ชนะพี่ก็ยกเธอให้เขา นี่คือผู้หญิงคนนี้นะ เขาไปแข่งกันแล้วมีเดิมพันว่าถ้าใครชนะ เอาผู้หญิงคนนั้นไป เรานึกถึงตัวเองสิ คบกันอยู่ดีๆแล้วผู้ชายซึ่งเป็นแฟนเราไปสัญญากับเพื่อน เอาไหมเพื่อน คืนนี้แข่งกันสวดชินบัญชรทั้งคืน หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า ใครเสียงไม่ตกเอาเธอไปเลย มิสชินบัญชร ดูสิ จะสู้ไหมลูก ลูกผู้หญิงมันมีค่ามากกว่านั้น เพราะฉะนั้นคบกันเนี่ยถ้าไม่มีสติเนี่ยเสียของนะ ถามผู้ชาย ผู้ชายต้องถามผู้หญิง ในวัฒนธรรมฝรั่งตะวันตก เวลาผู้ชายกับผู้หญิงจะแต่งงานกันผู้หญิงก็จะถามผู้ชายว่าพี่ พี่พร้อมจะฝังหนูหรือเปล่า ความหมายดีมากนะ แต่ถ้าเอามาถามเอามาถามผู้ชายไทยนี่มันสะดุ้งเลยนะ ก่อนแต่งงานกันดีๆพี่พร้อมจะฝังหนูไหม ในความหมายฝรั่งก็คือคุณพร้อมจะรักฉันจนกระทั่งตายไปด้วยกันไหม แต่เร็วๆนี้พระอาจารย์ได้ดูข่าว คือในศาสนาคริสต์เนี่ย ก็บอกว่าในวันแต่งก่อนพิธีสวมแหวนมั่น ต่อหน้าบาทหลวงทุกคนต้องพูดความจริง ถ้าพูดแล้วไม่จริงนี่ยุ่งเลยนะ วันนั้นพระเอกไม่ใช่พระเอก คู่รัก ที่เป็นผู้ชายก็ถามผู้หญิงต่อหน้าบาทหลวงเหตุการณ์นี้มาออกโทรทัศน์ด้วยนะช่องสาม ผู้ชายถามว่า คุณตกลงไหม ที่จะรับรักผม ทีนี้ผู้หญิงเป็นผู้หญิงขี้เล่นไง อารมณ์ขันเยอะไม่ตกลง no okay บาทหลวงโอ้ ยุติทันทีเลยนะ ทำไมเพราะเธอกำลังพูดต่อหน้าพระเจ้า หลังจากนั้นอีกเจ็ดสัปดาห์ถึงจัดงานมั่นใหม่ ผู้หญิงก็บอกไม่ใช่หนูพูดเล่นบาทหลวงบอก พระเจ้าไม่ทรงพูดเล่นกับใครทั้งสิ้น เป็นอันล้มเลิกงานแต่งเลยวันนั้นเห็นไหม เพราะฉะนั้นเรื่องชีวิตนี่เล่นเล่นได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด ในวัฒนธรรมอินเดียถ้าเขาจะแต่งงานผู้ชายจะถามผู้หญิงว่า คุณพร้อมจะเป็นแม่ของลูกไหม ผู้หญิงก็จะถามผู้ชายว่าคุณพร้อมจะเป็นพ่อของลูกไหม ถ้าผู้ชายบอกไม่พร้อม ผู้หญิงก็บอกงั้นเชิญไปพร้อมที่อื่น เห็นไหม นี่คือวัฒนธรรมของความรักที่มีสติกำกับตลอดเวลา ถ้าเรารักอย่างขาดสติวันหนึ่งเราจะขาดผึ่งแล้วก็ขึงพืชขึงพืชในความหมายที่เป็นสำนวนคืออะไรรู้ไหม หมายความว่าชีวิตจะถูกทรมานทรกรรม ชีวิตจะถูกทรมานทรกรรม เพราะถ้าคุณเลือกผู้ชายผิดหนึ่งคน โอกาสแก้ตัวยากไหม แต่ถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่ผิดหนึ่งครั้งแก้ตัวได้ไหม ได้ ดังนั้นเมื่อเรามีความรัก จงหัดถามคำถามฉลาดฉลาด อย่าถามคำถามโง่ๆถ้าถามคำถามโง่ๆผู้ชายมักจะถามคำถามโง่ๆไง วาเลนไทน์นี้เป็นไง ถ้าน้องไม่ยอมนะ พี่คิดว่าตอนนี้เราเรียนก็ใกล้จบแล้ว จะมีหลักประกันอะไรให้พี่ มันกำลังถามโง่ๆนะ ผู้หญิงอ่อนและทวยเลย ใช่สิเนาะพอจบแล้วก็ต่างคนต่างไป ผู้ชายหันไปคุยกับเพื่อนเห็นไหม เสร็จฉัน ผู้หญิงความรักมาทางหู ผู้ชายความรักมาทางตา ตอนนั้นเวลาผู้ชายเห็นผู้หญิง ตาลุกเลยนะ แต่ผู้หญิงเวลาเลือกผู้ชาย ใช้หูเลือกดังนั้นคนสวยๆทั้งหลาย ได้สามีไม่ค่อยหล่อ ไปดูตลกสิตลกส่วนมากแฟนสวยไหม สวยมากเลยนะว่าตลกช่างพูดช่างจาช่างหมาหยอกไก่ เห็นไหมเคยถูกหมาหยอกไก่ไหมลูก เนี่ยกลับไปเอาเคล็ดลับจากพระอาจารย์ไปนะ พอเขาแซวมาปุ๊บอย่ามาหยอกไก่แถวนี้ที่นี่ไก่งวงนะเธอ เห็นไหม เหล่านี้เป็นวุฒิภาวะในการใช้ชีวิต ที่เราทุกคนต้องฝึกต้องเรียนรู้เอาไว้ไม่เช่นนั้นวันหนึ่งถ้ามีความรักแทนที่ความรักจะเป็นต้นทางไปสู่ความสุขกลายเป็นต้นทางไปสู่ความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนหนังสือ การใช้ชีวิตอยู่ในสังคม และการเลือกคนที่เรารักเพื่อตั้งต้นชีวิตใหม่ทุกอย่างเริ่มต้นที่คำว่าสติตัวเดียว นี่แหละคือสิ่งที่พระอาจารย์จะนำมาฝากพวกเราที่เราเรียกกันว่าการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ในท้ายที่สุดนี้พระอาจารย์ขอฝากสุภาษิตสั้นๆว่าสติมาสุขเมทติ คนมีสติย่อมจะมีความสุข ขอให้เราทุกคน เรียนรู้ที่จะฝึกสติ ทุกวันวันละนิดวันละหน่อยเพราะคนมีสติ ก็คือคนที่มีภูมิคุ้มกัน สำหรับสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเองให้ร่มเย็นและเป็นสุข คนที่บอกตัวเองว่าไม่มีเวลาฝึกสติคือคนที่ปฏิเสธ โอกาสในการพัฒนาตัวเอง ในท้ายที่สุดนี้พระอาจารย์ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย มารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยชัยให้เราทุกคนตั้งแต่ท่านคณบดีคณาจารย์ นิสิตนักศึกษา ขอให้เราทั้งหลายคิดหรือทำสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบและประกอบไปด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนาและกิจการงานนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอญ